สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาทำเสื้อสายเดี่ยวตัวสั้นกันนะคะ แล้วก็จะมีสาบติดกระดุมด้านหน้า มีทรงในตัวนะคะ ซึ่งจะได้จากการทำเกล็ด วัดรอบอกให้พอดี แล้วก็ให้หารด้วย 4 นะคะ ดิฉันจะสมมุติที่ 90 เซนติเมตร แล้วก็หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 22.5 นะคะ จากด้านบนให้วัดลงมา 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นชัดนะคะ ข้างตัว ให้วัดเข้าไป 2.5 เซนติเมตร ในส่วนนี้จะทำเป็นสาบนะคะ ความยาวกำหนดที่ 24.5 ค่ะ ตีเส้นลงไปเลยค่ะ จากจุดนี้จุดกึ่งกลางหน้านะคะ วัดเป็นความกว้างของเสื้อ 22.5 ค่ะ กำหนดจุดไว้ค่ะ ด้านนี้ก็ 22.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กึ่งกลางหน้าให้วัดลง 2 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ เส้นนี้คือเส้นรักแร้นะคะ ให้วัดลง 7.5 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 7.5 แล้วก็ตีเส้นเชื่อมเป็นเส้นอกค่ะ จากจุดนี้วัดเข้าไป 10.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จะเป็นเส้นเกล็ดนะคะ จากเส้นนี้ก็ 10.5 เหมือนกันค่ะ แล้วก็วัดออกด้านละ 1.5 เซนติเมตร ก็จะได้เป็น 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นนิดๆนะคะ เป็นจากปลายเกล็ดนะคะ ก็ให้วางไม้บรรทัดเป็นเส้นขนาน ตีเส้นลงมาที่ด้านล่างค่ะ ก็จะทำเกล็ด 2 เซนติเมตรนะคะ ก็วัดออกด้านละ 1 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลงมา 5 เซนติเมตร ปลายเกล็ดจะอยู่ในจุดนี้นะคะ ก็ตีเส้นมาค่ะ เวลาเย็บก็เย็บมาแค่จุดที่กำหนดไว้นะคะ ในส่วน 5 เซนติเมตรจะไม่เย็บนะคะ ปลายเกล็ดจะอยู่ที่จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะคะ หมุนหน่อยนะคะ แต่งเกล็ดให้สวยนะคะ โค้งนิดๆค่ะ จากจุดนี้นะคะก็ให้ตีเส้นมาในจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ในจุดนี้ โค้งนิดๆก็ได้นะคะ จะได้ช่วงหน้าอกที่ดูสวย ส่วนเส้นรักแร้ก็ให้ตีเส้นมานะคะ ในส่วนของเกล็ดนะคะ ให้ปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็โค้งเส้นให้เส้นกลืนกันนะคะ ในจุดนี้ จากชายเสื้อนะคะ ให้วัดออกไป 10 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาที่จุดรักแร้ค่ะ จะเก็บเส้นเอวนะคะนิดหนึ่ง ส่วนสายเดี่ยวก็จะอยู่ในจุดนี้นะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ ตีเส้นให้ห่างออกไปสัก1ไม้บรรทัดนะคะ จากจุดนี้ ความกว้าง 22.5 เท่ากับชิ้นหน้า ด้านล่างก็ 22.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลง 7.5 เซนติเมตร จะเป็นข้างตัวนะคะ ด้านนี้ก็ 7.5 แล้วก็ตีเส้นออกไปค่ะ แล้วก็วัดลง 2 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งนิดๆนะคะ จากจุดนี้ก็วัดออกไป 10 เซนติเมตร เกล็ดกว้าง 2 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขึ้นมานะคะ จะเป็นเส้นเกล็ดค่ะ จากจุดนี้ก็วัดเข้ามา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นข้างตัว วัดเข้า 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะเก็บด้านหลังนิดหนึ่งนะคะ จะเย็บเป็นเกล็ดค่ะ มาดูวิธีการวางผ้ากันนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้ตัดเป็นกระดาษด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะนำมาวางบนผ้าค่ะ ก็เวลาตัดก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ 2 ชิ้น ต่อไปก็มาวางผ้ากันนะคะ ในส่วนของชิ้นหลัง ซึ่งชิ้นหลังจะใช้วิธีการที่ไม่ตัดผ้าออกมาเป็นชิ้นนะคะ จะใช้วิธีการวางเป็นสันทบ แล้วก็ค่อยเย็บเป็นตะเข็บนะคะ ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ด้านบนให้เผื่อเย็บ1 เซนติเมตร ส่วนปลายเสื้อ ให้วัดลงมา3 เซนติเมตรนะคะเพื่อที่จะพับเย็บ ในส่วนข้างตัวเผื่อเหลือเผื่อขาด ก็เผื่อไว้2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นหน้าก็จะเป็นกระดุม ก็เป็นสาบแล้วก็วัดออกไป3 เซนติเมตรเพื่อที่จะพับเย็บเป็นสาบนะคะ ด้านบนเผื่อเย็บ1 เซนติเมตร แล้วก็ข้างตัว2 เซนติเมตรส่วนปลายเสื้อ ก็3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาตัดออกจากกันเลยนะคะ ชิ้นหน้าจะตัดเป็น2ชิ้นค่ะ ส่วนชิ้นหลังจะตัดแค่ชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าจะวางเป็นสันทบแล้วก็เย็บกึ่งกลางค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเรียบร้อย ก็ให้กดรอยนะคะตามเกล็ดที่วาดไว้อะค่ะด้านบนด้านล่าง ทุกส่วนเลยค่ะ ในส่วนของสายเดี่ยว สายเดี่ยวก็ให้ตัดผ้าตามยาวเหมือนตัวเสื้อนะคะ ความกว้าง6 เซนติเมตรค่ะเย็บกลับด้านให้ได้2 เซนติเมตรนะคะความยาวกำหนดที่เตรียมไว้ก่อนนะคะสัก38 เซนติเมตรค่อยมาตัดทิ้งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ว่าใส่แล้วต้องการแค่ไหนนะคะในส่วนของสาบนะคะก็จะใช้วิธีการดามหลังจากเย็บเกล็ดเรียบร้อยแล้วก็ให้เย็บโดยรอบ กันยืดนะคะในส่วนนี้แล้วก็จะมีผ้าดามตัดผ้าดาม 2.5 เซนติเมตรนะคะ มาดูในส่วนที่จะเย็บกันนะคะ เมื่อกดรอยเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นมีเกล็ดบนเกล็ดล่างช่วงเกล็ดก็จะมีความห่างค่ะซึ่งจะเป็นทรงค่ะเวลาเย็บ ในส่วนนี้เราจะไม่เย็บเพื่อที่จะ เก็บเป็นทรงนะคะ แล้วก็ให้ติดเข็มหมุดไว้ที่เกล็ดค่ะ เวลาเย็บก็เย็บมาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงปลายเกล็ดค่ะ ในส่วนที่เป็นสาบค่ะ ก็ให้พับลงนะคะ แล้วก็พับเข้าไป ในส่วนนี้เราก็จะเย็บค่ะ ซึ่งเมื่อเราติดเข็มหมุดไว้นะคะก็จะเห็นเป็นทรงนะในส่วนของชิ้นหลัง ก็ติดเข็มหมุดไว้นะ เราก็มาเย็บกันเลยนะคะก็ปรับ ฝีเข็มให้เข้ากับผ้าในการเย็บทุกครั้งก็เย็บหัวเย็บท้ายก่อนนะคะ ในส่วนของ ตะเข็บด้านหลังค่ะ ก็เย็บลงมา ย้ำหัวย้ำท้าย แล้วก็ให้พลิกกลับด้านนะคะในส่วนของด้านหลัง เกล็ดกึ่งกลางหลังนะ ให้ใช้นิ้วกรีดให้เรียบ หรือถ้าผ้าไม่เรียบก็ให้ใช้การรีดนะคะ แล้วก็มาเย็บทับด้านบนไปเลยค่ะ เย็บมาประมาณ 0.3 เซนติเมตรนะคะ นิดเดียวค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ก็จะเย็บเกล็ดเรียบร้อยทุกเกล็ด เกล็ดทุกเกล็ดให้หันออกด้านนอกในการเย็บเสื้อแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผ้ามันย้วยยืด ในส่วนด้านบนที่เราเผื่อเย็บไว้ ให้เย็บทับไปสัก2 ครั้งนะคะ กันยืดค่ะ ชิ้นหลังเรียบร้อย ต่อไปก็มาดูชิ้นหน้ากันนะคะ ในส่วนของเกล็ดเมื่อใกล้จะถึงปลายเกล็ดนะคะ ประมาณสักเซนครึ่ง ให้ปรับฝีเข็มนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ถี่ขึ้น แล้วก็เย็บยาวออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาย้ำปลายเกล็ดนะคะ เพราะว่าถ้ามาย้ำปลายเกล็ดจะได้ปลายเกล็ดที่ไม่สวย มันจะบุ๋มด้านบนก็ย้ำหัวย้ำท้ายค่ะ แล้วก็ปรับฝีเข็มหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บยาวไปประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะ ก็จะได้จะยาวออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราพลิกกลับด้านดู มันจะไม่บุ๋มนะคะ เวลาเราเอาไปรีด มันก็จะสวยค่ะ เกล็ดด้านล่างก็เย็บมาจากด้านล่างมาเลยนะคะ แล้วก็มาทำลักษณะเดียวกันเหมือนเกล็ดด้านบนนะคะ ที่ว่าเย็บยาวออกมาเลยค่ะ แล้วก็มาเย็บในส่วนของสาบนะคะ สาบที่ติดกระดุมค่ะ ด้านซ้ายด้านขวา เมื่อเย็บด้านในเสร็จนะคะ ก็ให้เย็บด้านนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้พลิกเกล็ดออกด้านนอกให้หมดนะคะ แล้วก็มาเย็บในส่วนเหนือทรงนะคะ กันยืดค่ะ ทำเหมือนที่เย็บชิ้นหลังนะคะ เย็บ2 ครั้ง ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เย็บเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นชิ้นหน้า เมื่อประกบกันในส่วนของสาบก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในการทำสาบหลบเข้าด้านในนะคะ จะทำแยกเป็นชิ้นๆแล้วก็นำมาประกอบกันนะคะ เพื่อที่เวลาลองตัวอาจจะหลวมหรือว่าคับไปก็สามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายนะคะ จะแก้ไขในส่วนของข้างตัวค่ะ ก็มาเย็บในส่วนของสาบกันก่อนนะคะ ในการทำสาบหลบ ก็จะมีรอยอยู่นะ ที่เผื่อผ้าไว้1 เซนติเมตรค่ะ ก็กลัดเข็มหมุดให้ตลอดแนวเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็เนาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ย้ำหัวย้ำท้าย แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้นิ้วกรีดให้เรียบก่อนนะคะ แล้วก็เย็บทับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าอย่าให้ส่วนนี้แลบออกมานะคะ เมื่อเย็บเสร็จ ก็ให้พับลงนะคะ ก็ใช้เข็มหมุด ติดไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการเย็บอีกครั้งนะคะ เย็บประมาณเมื่อพับแล้วก็ประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะดูเป็นแบบเหมือนโค้งนิดๆนะคะ ต่อไปก็มาเย็บในส่วนของสาบหลบชิ้นหน้ากันนะคะ เมื่อเย็บเสร็จก็กรีด แล้วก็เย็บทับอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่เหลือก็พับเข้านะคะ แล้วก็เย็บกันแลบค่ะ ผ้าส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็พับเข้าไปด้านใน แล้วก็ใช้เข็มหมุดติดไว้ แล้วก็เย็บนะคะ ชิ้นหน้าอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็มาเย็บสายเสื้อกันนะคะ เย็บ2 เซนติเมตรค่ะ สายเดี่ยวก็กลับด้านออกมาเรียบร้อย ก็ให้เย็บทับอีกครั้งนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ รีดให้เรียบนะคะ แล้วก็นำมาเย็บ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เสื้อชิ้นหน้าที่ว่าเย็บเสร็จเรียบร้อย ทำสาบหลบอะไรเรียบร้อย ก็ใช้ในส่วนของ สาบนะคะ ประกบเข้าด้วยกัน ติดเข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนชิ้นหลัง ก็นำมา ประกบกันค่ะ ด้านข้าง แล้วก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ถ้าหลวมไปก็สามารถที่จะขยับเข้าไปได้นะคะ ก็ให้มีผ้าเหลือไว้ ในส่วนนี้นะคะ ซึ่งถ้าเย็บเสร็จแล้ว ก็นำไปโพ้งหรือว่าเย็บเก็บริมก็ได้นะคะ ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ ในการติดสายเสื้อนะคะ ก็กำหนดให้เท่ากับบ่าของตัวเองนะคะ ประมาณ 3 2 3 3 ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ติด แล้วก็นำไปเย็บนะคะ จุดที่ติดสายเดี่ยวก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นเกล็ดนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นเกล็ดนะคะ นำไปเย็บชายเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนของกระดุมก็จะติดสัก 5 เมตรนะคะ แล้วก็ทำรังกระดุมนะคะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการติดกระดุมนะคะ ก็จะติดกระดุม 5 เมตร หลังจากที่ทำรังกระดุมเสร็จแล้ว ก็จะทำ5รังนะคะ แล้วก็มาติดกระดุมค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำนะคะ ในการทำรังกระดุม ใช้มือก็ได้ค่ะ หรือว่าใช้จักรเย็บนำร่องก่อน แล้วก็มาถักด้วยมือค่ะ เย็บให้แน่นนะคะ แล้วก็พัน 2-3 รอบ ก็มาเก็บได้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัดได้ ก็จะเป็นเสื้อที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วติดกระดุมเรียบร้อย ก็จะเป็นเสื้อที่ เสร็จเรียบร้อย รีดให้เรียบนะคะ จะใส่ เป็นเสื้อในก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็นเสื้อสายเดี่ยว หรือว่าใส่เสื้อคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ ส่วนของด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อสั้นแค่เอวค่ะ หรือว่าใครต้องการที่จะมีลูกเล่นโดยที่ว่า ติดระบายชายก็ได้นะคะ ก็จะดูสวยฟรุ้งฟริ้งไปอีกแบบหนึ่ง คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง เผื่อใครไม่เข้าใจก็เขียนถามมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ